ในวันนี้ผมจะมาเก็บตกฉากจบใหม่ของ Bou's Revenge กันนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วที่ผมได้เล่นไป ตัวเกมได้มีการอัปเดตฉากจบใหม่เข้ามา และยังมี chapter สองอีกนะครับ แต่ผมขอมาเก็บฉากจบให้ครบๆก่อน ก่อนที่จะขึ้น chapter สองในคลิปถัดๆไปนะ เอาละครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ก็ไปลุยกันเลยสิครับ หืม ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมปะมีรถเยอะขึ้น มีบ้านสองหลัง อ๋อ อันนี้ต้องเป็นบ้านของ chapter สองแน่เลย แม่ มาบัง มีรถแค่สี่คันเองนะ คิดว่าน่าจะอัปเดตมาใหม่แบบสดๆร้อนๆ คนน่าจะยังไม่ค่อยมากัน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมขอไปลุย chapter หนึ่งให้จบก่อน เพราะคิดว่าในซีรีส์ Bou นี่น่าจะยังมีอีกหลายคลิปนะ ไป เอาโดนเพื่อนแย่งห้อง ในฉากจบนี้ก็แทบไม่มีอะไรต่างจากเดิมเลยนะ ก่อนหนึ่งก็ ว่าไง Bou ไม่ได้เจอกันนานนะ ยังสบายดีหรือเปล่า ดูแล้วน่าจะยังสบายดีนะ ก่อนอื่นก็พามากินข้าวก่อนวินี่อะไร <laughs> นึกว่าแอปเปิลไฟไหม้ เปิดเตาได้ไหมอ่ะ โรบัก งั้นเจ้า Bou ก็ไม่ต้องกินของสุกหรอก ดิบๆนี่แหละ ในตู้เย็นนี่แหละ <laughs> กินกล้วยไป โอเค อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็ไปอาบน้ำ แต่เหมือนผมว่า เหมือนเขาทำรายละเอียดดีขึ้นปะ หรือว่าคิดไปเอง จับเจ้า Bou มา ทาถูทาถู อยู่เฉยๆ <laughs> แต่ก็ยัง <laughs> ดิ้นเหมือนเดิมนะ นี่ดิ้นกับก้อนอื่นเลย ดิ้นนัก อยู่เฉยๆ ผมว่ามันดิ้นกว่าเดิมอีกป่ะเนี่ย โอเค ถูไม่ได้ละ ปืนฉีดน้ำ โลบัก เอ้า ยังไม่สะอาด โอ้โห หน้าตายังมอมแมมอยู่เลย สงสัยเพราะไปกิ้งโดนอึ อยู่เฉยๆ เอา หาย เอา <laughs> เจ้า Bou ทำไมเป็นเด็กดื้อแบบนี้ อยู่เฉยๆสิ จะได้อาบน้ำได้สะอาดสะอาด น่าจะสะอาดแล้ว โอเค เสร็จแล้วก็ไปกินยานะ ดิ้นเยอะไปหน่อย มึนหัว เอาพาราไป กินซะ เพิ่งกินยาก็จะไปเล่นต่อซะแหละ มานี่ และในห้องนั่งเล่นนะ จะเห็นว่ามันมีสี่เหลี่ยมผิดปกติ กดตัว E ใส่มันได้ แล้วก็จะเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ ใส่ชุดสีน้ำเงิน เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันว่าไง ต้องการให้เราไปรับ Dou จากชั้นใต้ดิน แล้วให้ระวังเจ้า Bou แต่เจ้า Bou อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ คิดว่าน่าจะเป็นเจ้า Bou ในเวอร์ชั่นโตแล้วนะ ใช่ไหม Bou ตัวนี้บอกว่าผมไม่รู้เรื่องครับ <laughs> โอเคหลังจากที่ปาบอลใส่เจ้า Bou จนหนำใจแล้ว ก็ได้เวลาพาเจ้า Bou เข้านอน นอนนี่นะ ตอนเด็กๆก็น่ารักอยู่นะ มีเสียงเคาะประตู น้องบูลีน่ามาแล้วสินะ ไงน้องบูลีน่า เจอกันอีกแล้วนะ อยากกลายร่างอีกละ <laughs> อยู่ในร่างนี้แหละ น่ารักแล้ว นี่อะไรอ่ะ มีปุ่มให้กด กลายร่างเป็น Bou เหรอ โอ้ยสามเก้าเก้าเนี่ย ไว้มาดูช่องผมกันเยอะๆนะ ผมจะได้มีตังค์เติม Robux จะได้กลายเป็น Bou ให้ทุกคนดู <laughs> ซูชิ เจ้า Bou นี่ กินเลี่ยราด ดูน้องเป็นตัวอย่าง อยู่กับน้องไปนะ ปิดตู้เย็นแป๊บ แอปเปิลเนี่ย ทำอะไรได้นะ สีทองซะด้วย ล่อตาล่อใจ แล้วนี่ห้องอะไรเห็นตั้งแต่เมื่อกี้ละ ของสวมใส่เหรอ แต่น่าจะเสีย Robux ไว้แต่งเจ้า Bou แน่เลย ไป ไปซื้อของดีกว่า และแล้วน้องบูลีน่าก็หายตัวไป แกใช่ไหม ฉันรู้นะ ง่วงซะแล้ว เอาเจ้า Bou ไปนอนก่อน วันนี้แล้วสินะ เจ้า Bou กลายร่างสอง หึอะไรอ่ะ จดหมาย ออกจากบ้านไม่ต้องตามหา บูลีน่า ฉันไม่เชื่อแกหรอก แกใช่ไหม ที่เป็นคนเขียน เดี๋ยวเอาเจ้า Bou ไปไว้ห้องนอนก่อน จงเปิด เอากล้องออกไปก่อน นั่นไง น้องบูลีน่า เจ้า Bou สั่งเรื่อง และแล้วเราก็โดนจับ ตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะ ไปตามหาชิ้นส่วนของปืนก่อน ชิ้นแรกอยู่ในห้องครัว นี่ อยู่ตรงนี้ อีกชิ้นหนึ่งก็ในห้องนั่งเล่น นี่ ที่รถนี่ แค่นี้ก็ครบ แล้วก็ไปห้องนอนได้ หลังจากที่มาห้องนอนแล้วก็ได้เวลาเพ่นดีครับ รออะไร ไปที่ประตู ไม่นะ เจ้า Bou มาดักไว้ จากนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะ วิ่งไปเปิดเตาแก๊ส แล้วก็เอาปืนมาไว้ตรงโซฟา นี่ ซึ่งเปิดทำไมก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับตั้งปืนเลยนะ มา ยิง เรียบร้อย กำจัดเจ้า Bou ไปแล้ว แต่ว่ามันจะตายแล้วจริงหรือ ตรงนี้จะต่างออกไปนะ จากเดิมที่ว่าออกมาแล้วแล้วบ้านจะไฟไหม้ แต่ครั้งนี้บ้านไม่ได้ไฟไหม้ และให้เราตามหาทางใต้ดิน ทางใต้ดินอยู่ไหนเนี่ย <laughs> อย่าบอกนะว่าอยู่ฝั่งนั้นน่ะ โอ้โห ผมก็เดินซะอ้อมบ้านเลย ดู เดินหักซ้ายมาก็เจอละ เราได้เข้ามาในชั้นใต้ดินของบ้านแล้วนะ เหมือนจะมีเสียงเจ้า Bou หรือเปล่า มันคงแค้นผมมาก ตรงนี้จะมีกุญแจอยู่ ใกล้เข้ามาแล้ว เก็บกุญแจแล้วก็ไปประตูบานถัดไปนะ มันจะมีมาร์คให้ หาไม่ยาก อุ้ยห้องนี้ใหญ่แมงมุมเต็มไปหมด เสียงใกล้มาก อย่าเพิ่งมาตอนนี้นะ เจ้า Bou อุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลย ตาสีเขียวด้วย ให้เราเข้ามาหลบในตู้นะ มันน่าจะหาเราไม่เจอ เอาล่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะไปละ ไปประตูบานถัดไปดีกว่า โอ้โหโอ้โห ไกลมาก ไกลมาก โอ้ยโอ้ย กลับไปที่ <laughs> กลับไปที่เดิมก่อน อือหือ ยังไปไม่ได้ไกลนะ รอสักแป๊บหนึ่ง คิดว่าน่าจะไปไกลละ อย่านะ บานถัดไป ยังดีนะที่ทุกห้องยังมีตู้ให้แอบอ่ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เจ้า Bou ตาเขียวมาเลยนะ จงเปิด กุญแจม่วง ไก่แล้วไก่แล้ว ตู้ ตู้ ตู้อยู่ไหน ขอแอบก่อน โอ้โห <laughs> เล่นเอาเสียเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะไปแล้ว ประตูอยู่ไหน มันอยู่ข้างหน้าผมแน่ๆ อย่านะ โอเค กำลังมา กำลังมา กุญแจ กุญแจแดง แอบก่อน ไปละมั้ง โอ้โห เดี๋ยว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  แล้วโอ้โห เฝ้าประตูอะไรขนาดนั้นน่ะ หน้าจุ่มประตูเลยนะ แล้วผมจะเข้ายังไงเนี่ย ไปละ โอเค กุญแจกุญแจกุญแจเขียว อุ้ยอุ้ย จะเข้ามาระยะประชิดซะแล้ว ดีนะผมไหวตัวทัน ไปละมั่ง อุ้ยเดี๋ยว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  กลับมาแล้วกลับมาแล้ว <laughs> ล็อกหลบได้ไหมล็อกหลบได้ไหมอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมกะจะแบบ ล็อกหลบแบบวิ่งวนโซฟาแต่เหมือนจะไม่ได้มันกระโดดข้ามมาเฉย โอ้โหวนเวียนจังอะ แล้วผมต้องไปประตูตรงนู้นด้วยอะ ดูมันดักอะยังไงเนี่ย ยังไงเอา <laughs> เจ้าบู ตัวติดเหรอ แล้วผมไปได้ไหมเนี่ย อุ้ย เอ๊ะ เดี๋ยว <laughs> แล้วผมจะออกยังไงเนี่ย มาแล้ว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  เอ๊ะเอ้า
Hey, what happened?
เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ บ้าเกอร์ <laughs> เอามาแล้ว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  อุ้ย โอ้โห <laughs> ตกใจหมดนึกว่ามันจะมาเปิดประตู โอ้โห พี่โอ้โห พี่บูจะไม่ให้ผมออกไปเลยใช่ไหมเนี่ย มาดิ เป็นไงเป็นกัน ผมมีที่ที่ต้องไปอยู่นะ อยู่เล่นด้วยได้ไม่นานหรอกนะ แต่ตาม <laughs> ตามผมมาติดติดขนาดนี้ มาดิ วิ่งวนไป ได้ทั้งวันนะบอกเลย แต่เหมือนเจ้าบูมันจะวิ่งไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะ ตัวเราวิ่งทันอยู่ วิ่งทิ้งห่างได้ เปิดประตู เจอแล้ว เจ้าดู มานี่ จากนั้นเราก็ต้องไปหาทางออกนะ ทางที่เราเข้ามาในตอนแรก อุ้ย เห็นตา เห็นตา ตาเขียวเขียว เจ้าดู ทางออกอยู่ไหน ดูบอกไม่รู้ครับ ผมเล่นอย่างเดียว เดี๋ยวเดินเลียบๆทางไปแล้วกัน น่าจะเจอทางออก ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว อันนี้ อันนี้มันห้อง ห้องวนสี่เหลี่ยมอะ ประตูอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ผมหลงแล้วเนี่ยเอาจริง แย่ละ เจ้า Dou ทางออกอยู่ไหนช่วยบอกหน่อย วิ่งวนมานานแล้วนะ ทางออก โอเคเหมือนจะเจอทางออกแล้ว หลังจากนั้นก็วางเจ้า Dou ไว้ที่เตียงนอนกะแม่นๆ สวยงาม และเขาก็ขอบคุณเรานะ ก็เป็นอันจบเรียบร้อยนะครับสำหรับฉากจบใหม่ที่อัปเดตเข้ามา ทีนี้ถ้าเกิดผมไม่ช่วยเจ้า Dou ล่ะ จะเป็นยังไงไปดูกัน เมื่อกำจัดเจ้า Bou แล้วนะ ออกจากบ้านมาให้มาทางซ้าย อย่าไปทางขวานะ ไม่งั้นอ้อมไกลเลย เข้ามาแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะ ไล่เก็บกุญแจก่อน กุญแจสีเหลืองดอกแรก ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วหรอกเจ้า Bou จงเปิด กุญแจสีขาว เก็บเสร็จแล้วเพน มาแล้วมันมาแล้ว ตามได้ก็ตามมา ผมแอบในตู้ มาเด้มาเด้ น่าจะไปละ กุญแจชมพู กุญแจสีม่วง ไปต่อ อุ้ย หลบก่อนหลบก่อน ตู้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  น่าจะไปไกลละ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวก่อน ค่อยเก็บกุญแจ เมื่อกี้มันอยู่ชิดเกินไปหน่อย กุญแจสีแดง โอ้โห อันนี้ห้องบั๊กนี่ เขา <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็วนสักหนึ่งรอบสิ ตามได้ก็ตามมา โอ้ <laughs> ตามมาจริงอ่ะ ล็อกมา ได้ทั้งวันนะบอกเลย กุญแจเขียว ดอกสุดท้าย เดี๋ยว มันเข้ามาในห้องหรือว่าอยู่ข้างนอกเนี่ย <laughs> และห้องนี้มันบั๊กอ่ะ โอเค เหมือนจะทางสะดวก หรือเปล่า มา ไปวนกันอีกสักรอบ จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว เจ้า Dou มานี่ ตามมา ตามมานักใช่ไหม ตามมานักใช่ไหม หิวใช่ไหม เอาไป <laughs> ฉันกลับมาแล้ว Dou แต่ว่า Dou ถูกกินไปแล้ว ก็จบกันไปแล้วสำหรับการเก็บตกฉากจบของ chapter หนึ่งนะครับ ไว้ในคลิปถัดๆไปผมจะมาเล่น chapter สองต่อแต่เมื่อไหร่นั้นก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ